สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะประจำเดือนตุลาคม 2567 ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนั่นเองค่ะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ดูเพื่อเป็น guideline นะคะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องนะคะที่มาส่องชาวเมษเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ควีนถือดาบขอโทษค่ะเป็นควีนถือไม้เท้านะคะ ควีนถือไม้เท้า เด็กถือถ้วย ไพ่8ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะในอดีตที่ผ่านมานะคุณอาจจะ คุยกับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรืออาจจะเป็นคนที่มีอายุที่ต่างกันก็ได้ต่างกันเยอะๆแบบ5ปี7ปี10ปีอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งอาจจะเป็นชาวต่างชาติเนาะคุยกับใครก็ได้นะคะไม่อ่านตามหน้าไพ่ชาวราศีเมษลัคนาเมษบางคนนะคะในอดีตที่ผ่านมา อยู่ในสถานการณ์นะคะของการพูดคุยทำความรู้จักกัน นะคะสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าไม่อาจจะทำงานที่เดียวกันด้วยหรืออาจจะ คุยกับต่างชาติสื่อสารผ่านโลกออนไลน์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ อย่างที่บอกว่ามีความต่างกันในเรื่องราวของอายุเชื้อชาติศาสนานะคะและบางคนนะคะบางความสัมพันธ์อาจจะมีความต่างในเรื่องราวของ ตำแหน่งหน้าที่การงานฐานะหน้าตาทางสังคมอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะซึ่ง คือมันมีความต่างอยู่ตรงนั้นแล้วอะค่ะแต่ว่าในการพูดคุยของคุณกับเขานั้นนะคะมันเป็นการพูดคุยที่ค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่มันดีนะคะสม่ำเสมอนะคะแล้วก็เหมือนกับพยายามทำความรู้จักกันให้มากขึ้น อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ก็ดีนะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคม 2567 ของชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ คิงถือดาบนะคะ ไพ่เดอะฟูค่ะ สามไม้เท้านะคะ ไพ่10ไม้เท้าค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้ในเรื่องของความรักของชาวเมษนะคะ ก็คือในเดือนนี้นะ ไม่รู้สึกว่าในเรื่องของความรักอะค่ะ มันเหมือนกับว่าค่อยเป็นค่อยไปไปก่อน เหมือนกับโฮไว้ก่อนก็ได้ หรือไปเรื่อยๆ โดยที่แบบ ไม่ได้คาดหวังอะไรที่ให้มันแบบต้องกดดัน เป็นความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆ สบายๆ สบายใจ ว่างก็คุย ไม่ว่างก็เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันว่าต่างคนต่างจะมีภาระความรับผิดชอบนะคะ นะ ไม่รู้สึกถึงความ ยุ่งอะถึงความแบบต้องแบกภาระ นะคะ ต้องแบกความรับผิดชอบของแต่ละคนนะคะ บางคนก็วุ่นวายงานเยอะ บางคนก็แบบเดินทางฉ่ำเลยอะไรอย่างเงี้ย เลยอาจจะเวลาไม่ตรงกัน ไม่ค่อยมีเวลาในการแบบเขาเรียกว่าจะมาสวีทหวานแหววอะไรกันอะไรประมาณนี้เนาะ ต่างคนต่างมีภาระความรับผิดชอบแล้วก็หน้าที่ที่จะต้องทำนะคะ ทำให้ในส่วนของความรักเนี่ยนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆมากกว่านะคะ ยังไม่มีการพัฒนาที่ เป็นไปมากกว่าที่เคยเป็นอยู่อะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษและลัคนาเมษกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหนนะคะ ขอให้คุณและเขารู้จักกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวเมษก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ 2 เหรียญ Hermit ค่ะ Empress และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ เอาจริงๆอ่ะ คุณมีความชื่นชม มีความชื่นชม ชื่นชอบศรัทธาในคนคนนี้นะคะ คุณมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ จิตใจดี พูดดี คิดดี มีเป้าหมาย มีอนาคต มีตรรกะที่ดีอ่ะ นะคะ แล้วคุณก็ ชื่นชมคนคนนี้มากๆเลย นะคะ คุณเลยอยากที่จะศึกษา อยากที่จะทำความรู้จัก และอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้จริงๆ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าคนที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีเมษลัคนาเมษมาดูกัน หนึ่งเหรียญค่ะ อัศวินถือไม้เท้า Judgment Hangman ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึง ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วย มีชาววันศุกร์ค่ะ มีชาวราศีกันลัคนากันด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ตามหน้าไพ่นะคะ เขารู้สึกโชคดี โชคดียิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอะที่ได้เจอคุณ ที่ได้ทำความรู้จักกับคุณ ที่ได้คบกับคุณ ที่ได้คุยกับคุณ แล้วเขา อยากจะให้คุณเป็น เขาเรียกว่า เป็นคนคนนั้นในชีวิตเขาอะ เขาไม่อยากที่จะ ไปคุยกับคนอื่นอีกแล้ว เขาไม่อยากจะเปลี่ยนคนคุยอีกแล้ว เขาไม่อยากจะเปลี่ยนคู่อีกแล้ว เขาอยากจะหยุดที่คุณที่ตรงนี้ เขาสัมผัสได้ถึงความเป็นแบบ เนื้อคู่หรือเปล่า คือคนที่ใช่คือคนที่ตามหามานานอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณจริงๆนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้ เป็นไวซ์เวอร์ซ่าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่5ถ้วยนะคะ ไพ่ The High Priestess นะคะ 7ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่6ดาบ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไพ่บอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องราวของความคิด การคิดเยอะคิดมากคิดไปเอง หรือคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากจนเกินไป นะคะ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันรู้สึกอึดอัด มันรู้สึกแบบ ถ้าเราหวังมากมันผิดหวังนิดเดียว มันก็จะรู้สึกดาวมากๆนึกออกปะ ดังนั้นไพ่บอกว่า ให้ไปตามหน้าผ้า ตามหน้าผ้าหมายถึงว่าให้ดำเนินความสัมพันธ์ไปเท่าที่เราจะทำให้มันดีที่สุดในทุกๆวันนะคะ แน่นอนมันมีอุปสรรคปัญหามันมีบททดสอบเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่แล้ว ดังนั้นไพ่บอกว่า เหมือนกับตัวคุณและตัวเขาอะถ้าเลือกที่จะลงเรือลำเดียวกันแล้วอะ ก็ต้องช่วยกันไปให้ถึงตลอดรอดฝั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษขอคำแนะนำค่ะ ไพ่ใบแรกอัศวินถือดาบนะคะ8เหรียญค่ะ ไพ่4เหรียญขอโทษค่ะ เป็นไพ่4ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือถ้วย ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ว่า ความสัมพันธ์นี้จงสม่ำเสมอกับมัน สื่อสารสม่ำเสมอ แลกเปลี่ยนสม่ำเสมอ ให้อภัยสม่ำเสมอ ให้โอกาสสม่ำเสมอ พูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ มีการให้และได้รับอย่างเท่าเทียมกัน บางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่เขาต้องการ บอกตรงๆนะคะ ไม่ให้คิดเอง ไม่ให้คิดไปเองอะ อย่าคิดไปเอง มีอะไรให้สื่อสาร ให้พูดคุย นะคะ จะได้รับรู้ข้อเท็จจริงว่าควรจะทำยังไง ปฏิบัติตัวยังไง หรือแชร์กันยังไงในความสัมพันธ์ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ ตลอดรอดฝั่งนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย เมย์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ